ปั่นไซโค้ง ทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345 Sport
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวหมดแล้วจริงๆหรือทำไมถึงไม่มีทีมไหนสนใจคริสเตียโนโรนัลโดลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport คงไม่มีใครครับที่จะสามารถฝืนสังขารของตัวเองได้ในระยะยาวนะครับแม้แต่นักเตะที่ว่ากันว่าดีที่สุดคนหนึ่งของโลกฟุตบอลอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังกระเสือกกระสนครับในการบอกลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อที่จะหาทีมใหม่ไปค้าแข้งในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าฤดูกาลใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเริ่มมาแล้ว 4 เกมก็ตามครับนอกจากที่แมนยูจะไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับที่โรนัลโดเนี่ยตั้งความหวังตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยเจ้าตัวดูเหมือนว่าจะสูญเสียความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็สูญเสียตำแหน่งตัวจริงในทีมของเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับซึ่งนั่นคือเหตุผลสำคัญครับที่ว่าทำไมคริสเตียโนโรนัลโดนะครับถึงอยากจะย้ายทีมเหลือเกินไม่อยากอยู่แล้วกับทัพปีศาจแดงครับตั้งแต่วัยเด็กนะครับจนถึงเวลานี้เนี่ยจุดเด่นของโรนัลโดแน่นอนหลายๆคนก็รู้ครับว่าคือความเร็วนะครับพลังในการทะยานไปข้างหน้าเข้าพื้นที่อันตรายนะครับยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาลูกกลางอากาศลูกโหม่งก็ทำได้ดีนะครับการกระโดดอะไรต่างๆทำได้อย่างดุดันและก็เฉียบขาดโดยเฉพาะการจบสกอร์นะครับแต่วันเวลาผ่านไปครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับผลงานของโรนัลโดนะครับแม้ว่าจะยังยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่มันก็ไม่ร้อนแรงเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขสถิติรวมไปถึงผลงานในสนามเมื่อดูด้วยตาเปล่าครับวันเวลาครับได้พลัดพรากความเร็วของโรนัลโดไปแทบจะหมดแล้วครับเท่าที่เห็นตลอด1ปีที่ผ่านมาณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะไม่สามารถวิ่งสปรินต์ครับฉีกหนีคู่แข่งในระยะ 30-50 เมตรได้แล้วนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องสภาพร่างกายรวมไปถึงสภาพจิตใจที่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยในช่วงต้นฤดูกาลของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนอกจากเรื่องความเร็วแล้วนะครับในเรื่องของแรงเบียดแรงปะทะก็ยังดูถดถอยไปด้วยครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดย้อนไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับตอนอยู่กับยูเวนตุสแรกๆผลงานของโรนัลโดครับแรงเบียดแรงปะทะลูกกระโดดต่างๆเนี่ยโรนัลโดถือว่าทำได้ดีครับจำกันได้ก็คือการ take ตัวที่มีการเก็บสถิติว่ากระโดดสูงที่สุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเลยครับแต่ถึงตอนนี้ครับร่างกายของโรนัลโดนะครับก็ถดถอยลงไปตามสังขารครับแถมยังกลับมาเล่นฟุตบอลที่เดือดกว่าเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเล่นในลาลิกาสเปนในกัลโช่เนี่ยดูมัน soft ลงไปครับอายุมากขึ้นแต่กลับมาเล่นในฟุตบอลที่โหดขึ้นอย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแน่นอนครับความสามารถของโรนัลโดพัฒนาการของฟุตบอลต่างๆก็ทำให้โรนัลโดเนี่ยไม่สามารถทำผลงานร้อนแรงได้เหมือนกับตอนอยู่กับเรอัลมาดริดหรือยูเวนตุสครับซึ่งก็คงไม่ใช่แฟนบอลอย่างเราๆเท่านั้นแหละครับที่เห็นโค้ชหลายคนก็คงเห็นนะครับไม่งั้นทำไมป่านนี้จอร์จเมนเดสถึงยังหาทีมใหม่ที่ต้องการให้คริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้สักทีครับถ้าเกิดโรนัลโดครับมีอายุราวๆ 33-34 เท่าๆกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับก็คงไม่มีทีมไหนปฏิเสธโรนัลโดครับแต่ถึงตอนนี้โรนัลโดเองก็ต้องค่อยๆยอมรับความจริงได้แล้วนะครับอีก 3-4 วันตลาดก็จะปิดแล้วครับ1กันยายนถ้าโรนัลโดอยู่กับแมนยูต่อนะครับก็เชื่อว่าเอริกเทนฮากน่าจะไม่ได้วางไว้เป็น11ตัวจริงครับน่าจะวางไว้ลงมาเป็น super sub ลงมาสร้างประโยชน์ในช่วงครึ่งหลังดีกว่าครับโรนัลโดแรงดีๆนับว่าอันตรายครับถ้าลงตั้งแต่ต้นเกมก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะยืนไม่ครบ90นาทีเหมือนกันครับแต่ถ้าสมมุตินะครับสมมุติถ้าโรนัลโดย้ายไปเล่นในลีกอิตาลีหรือว่าลีกอื่นจริงๆที่ไม่หนักเท่ากับพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังเชื่อว่าโรนัลโดคงกลับมาทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแหละครับแน่นอนครับไม่มีใครปฏิเสธความกระหายของนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ยังมีความทะเยอทะยานตลอดเวลาครับแต่เรื่องเดียวนะครับที่มนุษย์เนี่ยฝืนไม่ได้ก็คือเรื่องของสังขารที่ร่วงโรยไปตามกาลเวลาครับตอนนี้โรนัลโด37 ปีแล้วนะครับสัจธรรมของชีวิตไม่มีข้อยกเว้นให้กับใครทั้งสิ้นแม้กระทั่งคริสเตียโนโรนัลโดครับซึ่งแน่นอนครับว่าโรนัลโดเองก็ยอมรับสถานะยอมรับสังขารของตัวเองนะครับว่าคงเป็นตัวหลักยืนระยะให้กับแมนยูไม่ได้แล้วครับและก็ด้วยความที่แมนยูไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับดังนั้นจึงมีโอกาสสูงครับที่โรนัลโดจะปฏิบัติการนะครับย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง 3-4 วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายโดยมีจอร์จเมนเดสเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้การซื้อขายของคริสเตียโนโรนัลโดเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือโรนัลโดเนี่ยจะยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองแบบลดกระหน่ำ summer sale หรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้รับอยู่กับแมนยูถึงราวๆ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้3ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ